เอานี่ไปไว้ในตู้เย็น
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภุชนครับมื้อนี้เอาทีละ อ่าบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะมื้อนี้มีแนวกินแซ่บๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาสิพาเบิ่งว่ามื้อนี้มีหยังกินแหน่สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืม ติดตามกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งครับแนวกินสำหรับค่ำคืนนี้ครับพี่น้อง บ่ต้องเดาก็สิ ถืออยู่ดอกว่าเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอ่อกำลังหั่นเนื้ออยู่ครับพี่น้องมื้อนี้สิก้อย ก้อย แซ่บๆใส่เครื่องในนำครับนี่ ใส่เครื่องในใส่หน้าสามสิบกีบแล้วก็มีเพีย มีเลือดแล้วก็มีตับนำพี่น้องเห็นบ่เพิ่นบ่ทันได้ออกมา แล้วก็บีนำพี่น้อง กินแบบขมตายเบ้าเรืองกันเลยมื้อนี้ สูตรพิเศษสูตร พิเศษสุด <laughs> คือสิบ่แม่นสูตรพิสดารดอกพี่น้องเป็นสูตรพิเศษซะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวติดตามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมเฮ็ดแล้วแล้วจังสิให้เบิ่งอีกทีนึงว่าหน้าตาเป็นจังไดพี่น้อง ตามไปเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยมึงแน่ครับพี่น้อง อันนี้หั่นแล้วเด้อครับเนื้อ หั่นแท่หน้าแล้วก็ตับนำครับ สามสิบจีบอันนี้ใบบักหูกับหอม ทีมงานเฮากำลัง ดำเนินการอยู่ครับ <coughs> แล้วก็ ตอนนี้กำลังสิ
อือฮึ
ต้มเพียนะครับเด้อต้มน้ำเพียพี่น้อง
ปิดไฟแม่ปิดไฟแม่ บกแล้วเด้อ
ต้มเพียฮ้อนๆแล้วก็จังเอาไป ใส่กันกับลาบเด้อพี่น้องเด้อ ไปตามไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบานที่นี่เอาสิพามาเบิ่งเด้อว่ามีหยังกินแน่สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นหมกแตงเนาะครับ กินกับเอาผักกาดเฮาบ่มีบ่กระดามเฮา นี่ครับกินกับแม่นหยังแน่ครับมื้อนี้ นี่ครับซุปหน่อไม้ ของแซ่บอีสานอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
แล้วก็นี่เอ่อแจ่ว แจ่วกินกับกินกับหยังรู้จักว่าพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก้อยขมขม แบบขมตายเบ้าเรืองเนาะพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกันสำหรับมื้อนี้กับข้าวก็สิมีเพิ่นแบ่งไปขัวนำครับสำหรับทีมงานเพิ่นบ่กินดิบ ครับ นี่ครับกับข้าวโดยรวมก็สิประมาณนี้ครับ ข้าวเหนียวเฮาใส่ครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวในเอามาโชว์แน่อ่าพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮาก็มีเนาะครับเนาะ นี่ครับข้าวเหนียว มาเด้อมาแซ่บนำกันครับพี่น้องครับบัดนี้สำหรับมื้อนี้อืม เอาทีละก็สิถ่ายเบิ่งไปเรื่อยว่ามี เอ่อ กิน มันเป็นไดแน่รสชาติเนาะบ่ได้ซิมตอนนี้ก็ถ่ายเบิ่งก่อนว่านี่กับข้าวเป็นโดยรวมสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะตามไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง